แย่แล้ว พูดตามตรง สุขภาพร่างกายจะแย่แล้ว ถ้ามึงก็ยังเล่นแบบเนี้ย เขาเป็นถึงจ่าฝูงลาลิก้านะเว้ย แม่งนำเรอัลมาดริดที่ไปตบพี่ๆเขา5 ลูกอะ นำ8 แต้มอะในลีกอะ มึงไปตบเขาแบบเนี้ย พวกกูแย่นะ ไม่ได้นอนเหี้ย ไอ้ลุ้น4 แชมป์ ลุ้น4 แชมป์ครับ โอ้ยไม่ชินบอกตามตรงไม่ชินเลย เข้าไปถึงจ่าฝูงลาลิก้า เก่งนักเก่งหนา นะ เหนียวหนึบ ไม่โดนยิงกันมาสักพักแล้วไปแคมป์นูก็ไปยิงเขา2 ลูก โมอยู่พี่ อ๋อได้ครับพี่ เห็นไหมเขาเรียกกูถ่ายหนังนะเนี่ย แต่กูยังไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ย เมื่อคืนทำงานเลิกตี 2ตื่นตี 5นะ แล้วก็มาดูบอล แล้วก็ไปชนะเขาอีก แล้วอย่างเงี้ย เด็กผีแบบพวกกูอะ ต้องนอนดึกกันอีกเท่าไหร่ พอเถอะ ใครก็ได้ พูดตามตรงนะทีมไหนก็ได้ช่วยหยุดพวกกูที เขี่ยทีมกูตกรอบไปหน่อยเถอะ FA ก็ได้นะ อยากตกรอบ เข้าใจป่ะ ไม่มีที่ยืนอยู่แล้วทุกวันนี้ เดินไปไหนก็มีแต่คนทักเป็นยังไงโอ้โหเมื่อคืนมันไหม 2-1 แม่แจมโบะ ใครก็ได้นะครับ ช่วยหยุดพวกผมที
3-2ครับ
จะหลับอยู่แล้ว จะหลับอยู่แล้ว ไอ้เฟส ไอ้เฟส พรุ่งนี้กูเกือบออกจากบ้านไม่ได้ไอ้เฟส มึงทำดีกูจะหลับอยู่แล้ว เฟส เก่งมากลูก เห็นไหมเห็นไหม เฟสนะลูก
ยิงได้คมกริบมากครับสำหรับเฟสครับ
มันตายยากไอ้น้อง แอนโทนี I love you แอนโทนี I love you You very bad You very bad Thank you Thank you You very bad I love you แอนโทนี เซอร์เล็ก <laughs> I จะตักบาตรให้ you I จะตักบาตรพอดีตี 5 you ไม่อยู่อยู่แล้ว มึงหยุดไม่ได้แมนยูมันกำลังมา ดูไว้ เนี่ย ดู
แย่งจากราฟินญามาได้ครับ
บูโน่ ส่งไป